สวัสดีครับท่านผู้ชม และแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ โอ้โห เป็นช่องใหม่นะฮะ อธิบายเอกวาลพิวัตกรรมเกษตรนะฮะ ระบบนิเวศวิทยา ตรงนี้เป็นคลิปแรกนะฮะ ก็จะเกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับการทำสวนแบบระบบนิเวศนะฮะ ทำไร่ทำนาแบบระบบนิเวศนะฮะ ก็ช่องนี้ก็จะเริ่มเริ่มทำนะฮะ แล้วก็จะไปทางเกษตรนะฮะ แต่ก็ไม่ใช่เกษตรแบบไม่ขุดไม่ถางไม่อะไรต่างๆเลยไม่ได้นะฮะ มันก็ต้องขุดถางไถนะฮะ มันก็ต้องเป็นเรื่องปกติของระบบเกษตร แต่ก็ยังมีระบบนิเวศนะฮะ เข้ามาช่วยนะฮะ ไม่ใช่เกษตรเคมีเพียวๆนะฮะ ไม่ใช่เกษเกษตรแบบ คือเกษตรมันก็ต้องมีบ้างนะฮะแต่มันก็มีระบบนิเวศเข้ามานะฮะ ให้มีสัตว์ ให้มีผึ้งผสมเกสรอะไรพวกนี้นะฮะ อันนี้ก็เป็นช่องอีกช่องหนึ่งของท่านอธิบายนะฮะ ก็พยายามที่จะทำการอธิบายให้ผู้ชมนะฮะ ให้เพื่อนสมาชิก YouTube นะฮะ ได้เอาไปปรับใช้นะฮะ ในชีวิตประจำวันในอาชีพของตัวเองได้ วันนี้นะ เสียมหักนะฮะก็มีทุกอย่างแล้วฮะ มีการแก้ปัญหานะฮะ มีเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วก็มีระบบนิเวศที่ใช้ในการเกษตรนะฮะ ก็ทำทุกอย่างนะฮะ เสียมหักก็เลยเอามาอธิบายกันนะฮะ ว่าจะเอาออกยังไง เดี๋ยวเข้าไปชมคลิปกันเลยหัวก็เสียมหักนะฮะ มันหักแบบนั่นเลยนะฮะ คือตรงนี้เป็นมันมันเป็นไม้ไม้ไผ่ลวกนะฮะ มันไม่ใช่ไม้ ไม่ใช่ไม้จริงนะฮะ ไม่ใช่ตะเคียนนะฮะ ไม่ใช่อ่าประดู่ ไม่ใช่มะค่าโมงมะค่าแต้ มันก็เลยหักง่ายนะฮะ วิธีเอาออกก็คือ คือไม้ลวกพวกนี้จะหาง่ายนะฮะ ก็จริง แต่ว่าวิธีเอาออก ผมจะ คือมันเป็นสนิมนะฮะสนิมเกาะตรงเนี้ย แล้วมันแรงแรงอัดนะฮะ เตเปอร์นะฮะ อ่า ตรงนี้โต ตรงนี้เล็กนะฮะ แรงอัดมันก็เยอะนะฮะ คือแรงอัดเยอะเนี่ย มันตอกตอกย้อนนะมันไม่หลุดอยู่แล้วนะฮะ แล้วก็สนิมนะ สนิมสร้าง friction สร้างความฝืดนะฮะ ให้กับเขาด้วยนะฮะ นี่นะฮะ แบบนี้ ก็คือผมต้องการเจาะรูให้มันพุนๆนะฮะ ผมขาไว้ทั้งหมดเจ็ดรูนะฮะ รอบนอกแล้วแปดรูข้างในตรงกลาง เจ็ดรูรอบนอกแปดรูตรงในข้างในตรงกลาง ถ้ารูทีเนี่ยอาจจะเจาะยากหรือว่ารูมันจะผสมกันเองนะฮะ คือรูมันจะ มันจะฉลับใส่กันนะฮะ เวลาเราเจาะ ผมตีไว้ประมาณเจ็ดรู ถ้าได้เกินนั้นก็ดี คือพอเราเราได้รูทั้งหมดเจ็ดรูแปดรูตรงกลางแล้วเรา พอเราตอกเนี่ย โอกาสที่มันจะบีบเข้าใน นึกออกนะฮะ อันนี้ต้องอธิบายก่อน เนี่ย เห็นไหมฮะ มันเป็น taper แบบนี้ โอกาสมันจะรีบเข้าในอีก เพราะว่ามันมีรูนะฮะ มันก็จะตอกได้ง่าย ก็มีปากกาจับชิ้นงานนะฮะ แล้วก็จับด้านแบบนี้นะฮะ จับขอบขอบอ่ะ แต่ก็ให้มีมีมีมุมจับนะฮะ เราก็เจาะเข้าไปเลย เจ็ดรู แปดรูได้ยิ่ง เก้ารู ได้ยิ่งดีนะฮะ สร้างรูให้เขานิดนึงนะฮะ เพราะมัน friction เขาสูง แรงเสียดทานเขาสูงนะฮะ สนิมยิ่งเกาะเข้าไปใหญ่ โอ้โห ยิ่งฝืด น่ะ เห็นไหมฮะ ฝีมือจริงๆใครว่าอธิบาย อธิบายได้แต่เครื่องยนต์อย่างเดียวนะฮะ ยกขี้เขาออกเลยนะฮะ ยกขี้ไม้ออกด้วย ขี้เลื่อย ได้หมดนะฮะ ได้หมดถ้าสดชื่น <laughs> ดังนั้น เกษตรระบบนิเวศก็ทำได้ แหม ใครว่า อธิบายไม่ได้ทุกอย่าง เป็นไปไม่ได้ เราได้หมดถ้าสดชื่น ได้กี่รูแล้ว โอ้โห อย่างกับโม่ลูกปืน สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ได้แปดนะฮะ โอ้โห ลูกปืน โม่ ลูกโม่ลูกนี้นะฮะ ได้แปดรูนะฮะ โอ้โห ไม่โดนนี่ซ้ำได้อีกนะฮะ ได้อีกเจ็ด เอ้ย ไม่ใช่ ได้อีกหกนะ โจรขโมยขึ้นบ้าน ดังนั้น โอ้โหอย่างกับปืนลูกโม่ คือคักๆ เดี๋ยวรูสุดท้ายจะสวยไม่สวยต้อง ต้องรอลุ้นนะฮะ จะเป็นลูกโม่ในตำนานหรือเปล่า ไม่น่าได้นะฮะรูสุดท้าย ข่มเขาโคขืนให้กลืนหญ้านะฮะ ลองดูซิว่ามันจะรอดไหม สุดท้ายท้ายสุด เขาบอกว่าเทพ ไม่ใช่เทพโพงามนะ อันนี้เทพจริงๆ ก็พยายามให้รูเขาถี่ที่สุดนะฮะ เพื่อ เพื่อให้มันงุ้มเข้าในนะฮะ คือรูเนี่ยมันจะเดี๋ยวมันก็แตกนะฮะมันก็จะงุ้มเข้าใน นะฮะแบบนี้ ได้ สองสี่ หกเจ็ดแปดได้แปดนะฮะ สองสี่หก เจ็ดแปดโอ้โหพอดี ก็เอาตามอย่างนี้นะฮะ เอาไปปรับใช้ เดี๋ยวต่อไปลุยต่อ เดี๋ยวขอแหงนกล้องนิดนึง งานนี้งานหนักแล้ว โบ๊ะ ต้องโพ้เลยอ่ะ อืม แม่นมากนะฮะ โอ้โห สุดๆกันไปเลย อธิบายได้หมดนะฮะ ได้หมดถ้าสดชื่นไม่ใช่ ต้องหันหน้ามาด้านนี้นะฮะผมอยู่ด้านโน้นไม่ได้ไม่ถนัด อ้าว อยู่ด้านนี้ก็ทำได้แหมชิวๆ เดี๋ยวมันต้องง้างนะฮะ มันต้องง้างตีนะฮะ คือปากกาส่วนใหญ่ก็อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วนะฮะตัวนี้ สามพันเจ็ดร้อย ไอ อาร์ Win ด้วยนะฮะ ไอ อาร์ Winner โอ้โหค้อนนี่ สุดๆนะฮะ อือหือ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  เรียบร้อยนะฮะ เห็นไหมฮะแหม พอเจาะรูเข้าไปแล้วแหมหลุด อือหือ เห็นไหมฮะ นี่ เรียบร้อยโรงเรียนไทยนี่แหละ เห็นไหมฮะเรียบร้อย นี่ นะฮะ ก็ ทำไม่เจาะนะฮะตีเข้าไปนี่ โอ้โหสะท้านถึงมือนะฮะ มือนี่แตกเลยนะ มันสะท้านมันกระทบกระเทือนรุนแรงนะฮะ แล้วก็เหลา นะฮะตรง นี้ใส่นะฮะ หรือถ้าไม่งั้นก็หาไม้จริงมานะฮะ ให้เขาแข็งแรงกว่านี้นะฮะ คือไม้ไผ่ ลวกตันเนี่ยมันหาง่ายในชีวิตประจำวันนะฮะ แล้วก็ คือ มันก็ใช้งานได้ดีอ่ะแต่มันจุ่มน้ำบ่อยๆนะฮะ มันสู้ มันสู้ไม้พวกไม้มะค่าโมงมะค่าแต้ประดู่ไม่ได้นะฮะ ไม้สักยิ่งดีมั้งฮะ ไม้จริงนะฮะไม้สักแก่ๆวันนี้อธิบายเอกวาลจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะอันนี้เป็นช่องใหม่นะฮะพยายาม สร้างคอนเทนต์ให้หลากหลายนะฮะเอาไปรวมไว้ช่องเดียวเดี๋ยวท่านผู้ชมจะเบื่อช่องนั้นก็จะเป็นพวก mechanic นะฮะเครื่องจักร นะฮะแล้วก็ช่องอีกช่องหนึ่งก็จะเป็นช่อง ไฟฟ้านะฮะ คอมพิวเตอร์อะไรพวกเนี้ยคือช่อง mechatronic mechanic ก็เป็นคอมพิวเตอร์ไฟฟ้าอะไรพวกนั้น คือจะแยกช่องให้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 ท่านผู้ชมไม่เบื่อนะฮะ ไม่สับสนนะฮะเดี๋ยวโอ้โหอธิบายแม่งอธิบายอยู่ช่องเดียว ได้สารพัดไปเลย <laughs> เป็นไปไม่ได้นะฮะ วันนี้อธิบายเอกวาลลาไปก่อน สวัสดีครับ